อาจารย์ดึงโจทย์ลงมา ก็คือ P แล้วนิเสธ Q และนิเสธ P แล้ว R และ Q สิ่งที่ได้คืออะไรคะ คือ R ตะกี้หนูจับคู่หนึ่งกับสามถูกต้องไหมคะ ทีนี้อาจารย์จะลองจับคู่หนึ่งกับสองดูบ้าง หนึ่งกับสอง อาจารย์ก็จะได้ P แล้วนิเสธ Q และนิเสธ P แล้ว R ถูกต้องไหมคะ มาดูว่าเราจะใช้กฎไหน จากหนึ่งกับสองถ้าแล้วทั้งคู่ ถ้าแล้วทั้งคู่ ถ้าแล้วทั้งคู่ ถ้าแล้วทั้งคู่เหมือนกัน แต่ตัวนี้มีนิเสธนะ ตัวนี้ก็มีนิเสธ ดังนั้นหนูจะต้องใช้กฎข้อที่ ยี่สิบหก อืม กฎนี้ กฎข้อที่ยี่สิบหก กฎข้อที่ยี่สิบหกก็คือ P แล้ว Q และนิเสธ P แล้ว R สิ่งที่หนูได้คือ Q หรือ R ดึงโจทย์ที่คิดมาดูก็คือ P แล้วนิเสธ Q และนิเสธ P แล้ว R สิ่งที่หนูเห็นหนูก็ได้ว่า P ของเขาก็คือ P ของเรา แต่ Q ของเขาคือนิเสธ Q ของเรา ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ R ของเขาก็คือ R ของเราเหมือนกัน สิ่งที่เขาได้คือ Q หรือ R Q ของเขาก็คืออะไรลูก Q ของเขาคืออะไรเนี่ย คือนิเสธ Q ของเรา แล้ว R ของเขาคืออะไรลูก คือ R ดังนั้นตรงนี้หนูจะได้อะไร นิเสธ Q หรือ R ถูกต้องไหมคะ หนูก็เอาไปจับคู่กับอันที่เหลือ สุดท้ายแล้วหนูจะต้องได้ R มันคืออะไรเอ่ย ตัวนี้มันเป็นนิเสธ Q หรือ R และ Q สิ่งที่หนูได้ อันนี้ใช้กฎอะไรคะ นิเสธ Q หรือ R อันนี้มีหรือแล้วก็มีและด้วย อันนี้ใช้อะไรลูก ข้อที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ถูกต้องไหมคะ ข้อที่ ยี่สิบห้า ก็คือ P และ Q และนิเสธ P แล้ว Q หนูมองอะไร มอง อันนี้เป็นนิเสธ Q หรือ R และ Q เรามอง P เป็นนิเสธ Q มอง Q ตัวนี้เป็น R ถูกต้องไหมคะ สิ่งที่เขาได้ก็คือ Q Q ของเขาคืออะไรของเราคะ Q ของเขาคือ R ของเรา ถูกต้องไหม ดังนั้นอันนี้ก็สรุปได้ว่ามันก็คือ R นั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าข้อความอันนี้มันสมเหตุสมผล เพราะหนูได้พิสูจน์แล้วว่าสุดท้ายแล้วหนูจะได้ผลออกมาเป็น R เหมือนกัน อันนี้คือวิธีที่สอง ซึ่งหนูจะใช้กฎอะไรก่อนก็ได้ หรือว่าจับคู่คู่ไหนก่อนก็ได้ โอเคไหมคะ ซึ่งอาจารย์จะมีอีกวิธีหนึ่ง วิธีที่สาม วิธีนี้เป็นการเช็คสมเหตุสมผล จากการหาข้อขัดแย้ง นี่ดีกว่า วิธีที่สามวิธีที่สาม กดไปก่อน วิธีที่สาม ขอโจทย์หน่อย โจทย์ก็คือ P แล้วนิเสธ Q และนิเสธ P แล้ว R และ Q จะได้ R วิธีนี้อาจารย์จะใช้การหาข้อขัดแย้งปกติแล้วการที่มันจะเป็นสมเหตุสมผลได้เนี่ย ค่าความจริงของมันน่ะจะต้องเป็นจริง ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าในกรณีนี้อาจารย์จะสมมุติ สมมุติให้สิ่งที่เรากำลังหาตัวนี้เป็นเท็จ สมมุติให้ค่าความจริงมันเป็นเท็จ แล้วหาข้อขัดแย้ง เมื่อหาข้อขัดแย้งเจอ มันจะได้ว่าค่าความจริงของมันเป็นจริง ดังนั้นก็แสดงว่ามันสมเหตุสมผล อ่ะมาลองดูกัน อาจารย์ขอย้ายไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน อ่ะ นี่ อาจารย์สมมุติให้ค่าความจริงของมันเป็นเท็จ แสดงว่าตรงนี้เป็นเท็จ กรณีเท็จ ถ้าแล้วมีอยู่กรณีเดียวก็คือกรณีที่มันเป็นจริงกับกรณีที่มันเป็นเท็จ ถูกต้องไหมคะ มีกรณีเดียว สิ่งที่หนูได้ตอนนี้ค่าความจริงของ R ตัวนี้ ของหนูก็จะเป็นเท็จ ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ข้างหน้าสามก้อนนี้ ค่าความจริงเป็นจริง เชื่อมด้วยและ การที่มันเชื่อมด้วยและ มันแสดงให้เห็นได้ว่าทั้งสามประพจน์นี้ ทั้งสามเหตุนี้มีค่าความจริงเป็นอะไรคะ เป็นจริง ถูกต้องไหมคะ ถ้าสมมุติว่าการที่เชื่อมด้วยและ มีที่มันเป็นเท็จอันเดียวก็แสดงว่ามันเป็นเท็จ แต่ว่าอันนี้มันเป็นจริง สามอันนี้ก็เลยต้องเป็นจริง สิ่งที่หนูได้ หนูก็จะเห็นได้ว่าค่าความจริงของ Q ของหนูเป็นอะไร เป็นจริง ถูกต้องไหม อาจารย์เขียนผิด นี่ตัวนี้เป็น Q เหลือสองอัน ทีนี้ อันนี้ กับอันนี้ เชื่อม อันนี้คือค่าความจริงของนิเสธ P แล้ว R อันนี้คือค่าความจริงของ P แล้วนิเสธ Q สิ่งที่หนูได้ตอนนี้ R ของหนูมีค่าความจริงเป็นอะไร ค่าความจริงเป็น เป็นเท็จ ถูกต้องไหม ค่าความจริงเป็นเท็จ ถูกต้องไหมคะ แล้ว Q ของหนูมีค่าความจริงเป็นอะไร เป็นจริง นิเสธ Q ตัวนี้คือเป็นเท็จ ถูกต้องไหมคะ การที่มันจะเป็นจริง เครื่องหมายถ้าแล้ว ข้างหลังเป็นเท็จ ตัวนี้จะต้องเป็นเท็จเท่านั้น ถูกต้องไหมคะ นี่ ตัวนี้จะต้องเป็นเท็จเท่านั้น ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่หนูได้ ตัวนี้คือค่าความจริงของอะไร ของนิเสธ P ถูกต้องไหม นิเสธ P ดังนั้น P มีค่าความจริงเป็นอะไร เป็นจริง ถูกต้องไหมคะ T ของหนูตัวนี้จะมีค่าความจริงเป็นจริง แต่ว่าตัวนี้คืออะไร คือ P เห็นไหม P อันนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ แต่จริงๆแล้ว P ตัวนี้มีค่าความจริงเป็นจริง ก็จะเห็นได้ว่ามันเกิดข้อ ข้อขัดแย้ง เห็นไหม เกิดข้อขัดแย้ง ดังนั้นเราก็จะได้ว่าจากที่เราสมมุติให้ค่าความจริงของทั้งหมดนี้ เป็นเท็จ มันเกิดข้อขัดแย้ง ก็แสดงว่าค่าความจริงของทั้งหมดนี้เป็น จริง ก็แสดงว่ามันสมเหตุสมผลนั่นเอง ตอนนี้เราก็จะเอามัน สมเหตุ สมผลนั่นเอง ใครยังไม่เข้าใจ มาดูตัวอย่างที่สอง